สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 29 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ แมนยูประกาศไม่ปล่อยดาโลดยันเจ้าตัวมีอนาคตที่ดีกับทีมอยู่นะ โดยงานที่ทางแมนยูนะผมสโมสรดังในศึกฟุตบอลอังกฤษตัดสินใจไม่ปล่อยตัวดิโอโก้ดาโลดออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือซื้อขาดโดยพวกเขามองว่านักเตะจะเป็นส่วนสำคัญของสโมสรในฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว โดยกองหลังวัย2ปีรายนี้ไปโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับทางเอซีมิลานในการยืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมารวมทั้งยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติโปรตุเกสในศึกยูโร 2020 ทำให้มีข่าวเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังเชื้อสายอิตาเลียนก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าข่าวนี้ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะฮะโดยระบุได้ว่าทีมของปีศาจแดงได้ทำการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของแบ็คขวาชาวโปรตุเกสเป็นที่เรียบร้อย โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตัดสินใจแล้วว่าดิโอโก้ดาโลดจะยังอยู่กับทีมต่อไปสโมสรและโซชาต่างก็มีความสุขกับทางดาโลดพวกเขาเชื่อใจนักเตะทั้งในตอนนี้และก็อนาคตดังนั้นเขาจะไม่ย้ายไปไหน ซึ่งทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางแมนยูรวมทั้งอีกหลายๆสโมสรแต่ก็ไม่มีทางย้ายอย่างแน่นอนโรมาโน่คนนี้ก็ได้กล่าวทวิตเตอร์นะฮะนะผมเป็นว่างานนี้นารุอมก็จะหวงดิโอโก้ดาโลดคนนี้เอาไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ขอต้อนรับกลับบ้านเกร็ดน่าสนใจของโรนัลโดกับทางแมนยู โดยนับเป็นดีลที่เซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากเลยนะฮะกับการที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษ เร่งเครื่องทีเดียวถึงที่เลยนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจนสามารถปิดดีลเอาคริสเตียโน โรนัลโดกลับคืนสู่บ้านเกิดได้สำเร็จอีกครั้งทั้งที่ตลอดช่วงก่อนหน้านั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ถูกมองว่าจะได้ดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้ไปร่วมทัพอย่างแน่นอน มันไม่น่าแปลกใจเลยนะที่เหล่าสาวกเรดอาร์มี่จะตื่นเต้นกับดีลนี้เพราะว่าโรนัลโดนั้นถือเป็นตำนานของพวกเขาจากการที่เจ้าตัวนั้นเคยทำผลงานได้อย่างสุดยอดในสมัยแรกที่เล่นกับทางยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยการทำไปถึง 118 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 292 นัดในทุกรายการพร้อมกับทำให้ทีมนั้นได้แชมป์เยอะพอสมควรอย่างเช่นแชมป์ลีก3สมัยและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1ครั้งเป็นต้นนั่นเอง เพื่อเป็นการตอบรับโรนัลโดกลับสู่โอลด์แทฟฟอร์ดวันนี้เราเลยมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเล็กน้อยครับเริ่มจากนะฮะข้อที่ 1 อันดับ 3 ของสโมสรณเวลานี้ โดยในการ 2007 ถึง 2008 ถือเป็นซีซั่นที่ทางโรนัลโดนั้นทำผลงานได้ดีที่สุดในภาคแรกที่อยู่กับทางแมนยูหลังจากทำได้ถึง 12 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดในทุกรายการแบ่งเป็นเกมลีก 31 ลูก FA คัพ 3 ประตู และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 8 ลูก ซึ่งมันก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทางแมนยูนั้นได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกในซีซั่นดังกล่าวนั่นเอง นอกจากนี้ผลงานยังทำให้ทางโรนัลโดนั้นได้กลายเป็นนักเตะที่ทำประตูในการลงเล่นในทุกรายการให้กับแมนยูต่อ 1 ฤดูกาลได้มากที่สุดนะฮะเป็นอันดับที่ 3 ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรกันอีกด้วย โดยอันดับที่ 1 ก็คือเดนิส รอที่ทำไปแล้วถึง 46 ประตูในซีซั่น1963 ถึง 1964 ส่วนที่ 2 ก็ได้แก่บรูซ ฟานิโตรอยที่ในฤดูกาล 2002 ถึง 2003 เคยกดไปแล้วถึง 44 ประตู ต่อมาข้อที่ 2 30 ประตูบวกลบ โดยตามที่ได้บอกไว้เบื้องต้นแล้วว่าโรนัลโดนั้นเคยยิงได้ถึง 31 ประตูกับการลงเล่นในลีกเมื่อซีซั่นปี 2007 ถึง 2008 และเชื่อหรือไม่ว่านั่นเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่มีนักเตะแมนยูสามารถทำประตูในลีกได้ถึง 30 ลูกขึ้นไปในการเล่นซีซั่นเดียว หากนับตั้งแต่ที่ลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษเปลี่ยนชื่อมาใช้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ต่อให้นับรวมทีมอื่นๆเข้าไปด้วย หลังจากนั้นเป็นต้นมา มันก็มีนักเตะอีกเพียงแค่คนเดียวที่สามารถยิงในฟุตบอลอังกฤษได้ ภายในฤดูกาลเดียวมากกว่าทางโรนัลโดนั่นคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เคยซัดให้ทางลิเวอร์พูลไปถึง 32 ประตูในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ข้อต่อมาข้อที่ 3 คู่หูต่างวัยด้วยความที่เมสัน กรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เปิดตัวได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการทำประตูในลีกไป 2 ลูกจากการลงเล่นทั้งหมด 2 นัดทำให้มันมีโอกาสสูงที่แข้งวัย 19 ปีรายนี้ จะได้ร่วมงานกับทางโรนัลโดเป็นจำนวนหลายเกม ทั้งที่ตอนนี้โรนัลโดนั้นย้ายมาอยู่กับทางแมนยูเมื่อปี 2003 กรีนวูดนั้นยังอายุไม่ถึง 2 ขวบด้วยซ้ำไปนะ เจ้ามาข้อที่ 4 ยิงกระจายในลีกอย่างแน่นอนนับตั้งแต่ที่ประเดิมสนามในฟุตบอลอังกฤษเมื่อปี 2003 โรนัลโดคนนี้ก็ทำประตูในเกมลีกได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ไม่ว่าจะทั้งในอังกฤษกับทางแมนยู ในสเปนกับทางมาดริด และในอิตาลีกับทางจูเวนตุสจึงทำให้ยอดรวมการทำประตูในลีกของเขาในตอนนี้อยู่ที่ 476 ลูกจากทั้งหมดการลงเล่น 586 นัดเลยทีเดียว โดยผลงานดังกล่าวทำให้ถ้านับเฉพาะในเกมลีกแล้วนั้น เขาคนนี้ทำประตูได้เยอะที่สุด หากนับตั้งแต่ปี 2003 เป็นต้นมา ใช่แล้วครับ เขายิงในลีกรวมแล้วเนี่ยเยอะกว่าเลโอเนล เมสซี่ซะด้วยซ้ำไป หลังจากที่ทางเมสซี่นั้นยิงในลีกไปเพียงแค่ 474 ประตู อย่างไรก็ตามดาวเตะชาวเจนไตลงเล่นน้อยกว่า จากการลงสนามในลีกไปถึง 520 นัด และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม -1 การที่ทางโรนัลโดนั้นย้ายกลับมาอยู่ที่แมนยูทำให้เขาจะได้ร่วมงานกับทางโอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์กันอีกครั้ง เพียงแต่ที่ต่างกันก็คือหนนี้เป็นฐานะลูกหม้อลูกทีมของกุนซือขณะที่ก่อนหน้านี้พวกเขาอยู่ในสนามด้วยกัน ซึ่งสมัยที่ยังเล่นด้วยกันนั้นโรนัลโดเนี่ยกับทางโซชาเคยประสานงานกันจนทำให้เกิดประตูได้หนึ่งหน นั่นคือตอนที่ทางโรนัลโดนั้นแอสซิสต์กับทางโซชาทำประตูได้ในเกมที่เจอกับทางเรดดิ้งเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2006 นั่นเอง นะผมเป็นว่างานนี้นี่ก็เป็นการพูดถึง 5 ข้อ 5 เกร็ดน่ารู้ ก่อนที่ทางโรนัลโดนั้นจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางแมนยูในไม่ช้าก็เร็วๆนี้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีปล่อยยืมเจมส์พร้อมขายถ้าราคาดีนะ โดยทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานบอกว่าแมนยูนั้นพร้อมจะปล่อยยืมแดเนียลเจมส์ก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง และก็พร้อมขายด้วยเลยนะ หากได้ราคาที่เหมาะสม โดยแข้งวิสานปีรายนี้เปิดตัวอย่างร้อนแรงนะฮะในการค้าแข้งกับทางปีศาจแดง แต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆแผ่วลงไปจนสุดท้ายกลายเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง โดยซีซั่นที่ผ่านมานั้นได้ลงเล่นเพียงแค่ 15 เกมเท่านั้นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ โดยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีได้เผยมาว่าทางแมนยูนั้นพร้อมปล่อยตัวเจมส์ให้สโมสรอื่นยืมตัวไปใช้งาน และก็พร้อมขายขาดกันอีกด้วย หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา โดยสื่อเจ้าดังกล่าวได้เผยมาว่าตอนนี้มีเอฟเวอร์ตัน ไบรตัน ลีดส์ยูไนเต็ด และก็คริสตัลพาเลซที่ให้ความสนใจดึงตัวแข้งทีมชาติเวลส์รายนี้ไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามคาดการณ์กันว่าไบรตันนั้นน่าจะเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวไปร่วมทีมโดยตรง โดยทางเกรแฮมพอสเตอร์นายใหญ่ของทีมเคยทำงานร่วมกันสมัยอยู่ที่สวอนซีซิตี้มาแล้วน่าเป็นว่างานนี้นะผมไม่แน่นะฮะ ทางบรีดนั้นอาจจะพร้อมขอปล่อยยืมตัว แล้วก็บวกสัญญาเงื่อนไขการขายขาดไปอยู่กับทางบรีดยูไนเต็ดก็เป็นได้ ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อทำป้ายโฆษณารับโรนัลโดกลับแมนยูย้อนรอยเตเวสซบแมนซิตี้ โดยทางสปอร์ตไบเบิลเว็บไซต์ข่าวแวดวงกีฬารับกระแสที่แมนยูนั้นปาดหน้าแมนซิตี้ในดีลของคริสเตียโน โรนัลโดโดยการทำป้ายแบบเดียวกับที่ทางแมนซิตี้เคยใช้ตอนปิดดีลกับทางคาร์ลอส เตเวสโดยมันจะถูกนำไปติดในสถานีรถไฟอันเลื่องชื่อของเมืองแมนเชสเตอร์เลยนะ โดยสปอร์ตไบเบิลเว็บไซต์ข่าววงการกีฬาทำป้ายโฆษณาเปลี่ยนแบบนะฮะรูปที่เกี่ยวกับการที่คริสเตียโน โรนัลโดย้ายกลับมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมันเป็นภาพสไตล์เดียวกับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เคยทำในตอนที่ได้ตัวคาร์ลอส เตเวสไปร่วมทีม โดยต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 แมนซิตี้สร้างความฮือฮาให้หลายฝ่ายด้วยการเอาเทเวสมาร่วมทัพภายหลังดาวเตะชาวเจนไตเพิ่งแยกทางกับทางแมนยูได้ไม่นาน ซึ่งเรือใบสีฟ้าก็ลงทุนทำป้ายโฆษณายักษ์ใหญ่เป็นรูปเทเวสกางแขนดีใจ พร้อมกับใส่ข้อความมาว่าขอต้อนรับสู่เมืองแมนเชสเตอร์เอาไว้อีกด้วย เพื่อเป็นการแอบเยาะเย้ยคู่อริร่วมเมืองไปในตัว อย่างไรก็ตามในช่วงซัมเมอร์ของปีนี้แมนยูที่ได้เฮหลังจากได้ที่ตอนแรกนั้นมันมีข่าวลือมาว่าโรนัลโดนั้น กำลังย้ายไปอยู่กับทางแมนซิตี้แต่สุดท้ายแล้วปีศาจแดงที่สามารถเอาดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้กลับมาอยู่กับทีมได้ฐานที่เพิ่งมีข่าวกับเขาแบบจริงจังเมื่อไม่นานมานี้ต่างกับทางแมนซิตี้ที่มีข่าวกับทางโรนัลโดตั้งหลายวันนะ โดยเหตุนี้ทางสปอร์ตไบเบิลตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาช่วยโปรโมทเว็บไซต์ของพวกเขาซะเลย โดยป้ายโฆษณาของพวกเขานั้นจะมีพื้นหลังเป็นสีแดง พร้อมกับมีรูปที่ทางโรนัลโดนั้นกางแขนดีใจ โดยที่มีข้อความมาว่าขอต้อนรับสู่เมืองแมนเชสเตอร์ เหมือนกับคางของเตเวสเป๊ะๆนะฮะ ซึ่งป้ายนี้จะถูกนำไปติดตั้งในเมืองแมนเชสเตอร์พิคาเดรีสถานีรถไฟชื่อดังประจำเมืองแมนเชสเตอร์ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะต้องสวนกระแสซะหน่อยเคยทำใส่เรานะครับผมเราก็ขอทำคืนก็แล้วกันงานนี้ต้องเจอแบบนี้ครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ